สวัสดีค่ะ ดิฉันตฤษณาค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาตุรกีค่ะ Türkçe hoş geldiniz นะคะสำหรับในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักนะคะเกี่ยวกับกลุ่มคำศัพท์ของร่างกายนะคะ วันนี้นะคะก็จะนำกลุ่มคำศัพท์นะคะ 25 คำนะคะ มาฝากนะคะไว้ให้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจในการเรียนรู้ภาษาตุรกีนะคะ ได้ฝึกพูดกันและทำความรู้จักนะคะเกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกาย กันนะคะ ค่ะเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับกลุ่มคำศัพท์กันนะคะคำแรกนั้นนะคะก็คือคำว่าร่างกายนะคะคำว่าร่างกายในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า vücut นะคะ vücut นะคะซึ่งมีความหมายแปลว่าร่างกายนะคะมาดูคำต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า kafa นะคะ kafa คำนี้นะคะมีความหมายแปลว่าศีรษะนะคะหรือว่าแปลว่าหัวนั่นเองค่ะนะหรือในบางครั้งนั้นนะคะเราอาจจะพบอีกคำนะคะนั่นก็คือคำว่า baş นะคะ baş นะคะซึ่งมีความหมายแปลว่าศีรษะหรือหัวเช่นเดียวกันค่ะเรามาดูคำต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า saç นะ saç นะคะคำนี้มีความหมายแปลว่าเส้นผมค่ะนะถ้าหากเส้นผมนะคะของเราสีดำนะคะเราก็พูดนะคะบอกด้วยคำว่า benim saçlarım siyah benim saçlarım siyah นะคะเส้นผมของฉันสีดำนะคะเนื่องจากว่าเส้นผมของเรานั้นนะคะมีจำนวนมากนะคะไม่สามารถที่จะนับได้นะคะก็จะอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะแล้วก็คือ saçlarım นะคะก็คือเส้นผมของฉันที่มีจำนวนมากนั่นเองค่ะหรือเส้นผมสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลในภาษาตุรกีนั้นนะคะเรียกว่า kahverengi นะคะเราก็บอกนะด้วยคำว่า benim saçlarım kahverengi นะ benim saçlarım kahverengi นะคะเส้นผมของฉันสีน้ำตาลนะคะนั่นเองค่ะ เรามาดูคำศัพท์ต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า alın นะคะ alın นะคะซึ่งมีความหมายแปลว่าหน้าผากนั่นเองค่ะนะคะ ต่อมานะคะก็คือเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวส่วนต่างๆของบนใบหน้ากันก่อนนะคะค่ะต่อมาก็คือคิ้วนะคะคิ้วในภาษาตุรกีนั้นนะคะเรียกว่า kaş นะคะ kaş นะคะแปลว่าคิ้วนะคะลำดับต่อมาก็คือดวงตานะคะดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจใช่ไหมคะดวงตาของเรามีสองดวงนะคะดวงตาในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า göz นะคะ göz นะคะ แต่ถ้าเราบอกนะคะด้วยคำว่า ฉันมีดวงตาสองดวงนะคะเราก็พูดด้วยคำว่า benim iki gözüm var นะ benim iki gözüm var นะฉันมีดวงตาสองดวงนะคะค่ะต่อมานะคะก็คือคำว่า Burun นะคะ burun นะคะซึ่งมีความหมายแปลว่าจมูกนะคะ ได้ลำดับต่อมาก็คือแก้มนะคะแก้มในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า yanak นะ yanak นะคะต่อมาก็คือใบหูนะคะ ใบหูในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า kulak นะคะ kulak นะคะต่อมานะคะก็คือปากนะคะปากในภาษาตุรกีเรียกว่า ağız นะคะ ağız นะคะ ส่วนริมฝีปากนั้นนะคะในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า dudak นะคะ dudak นะคะหมายถึงริมฝีปากนั่นเองคำศัพท์ต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า ฟันนั่นเองนะคะฟันในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า diş นะคะ diş นะคะฟันของคนเราเป็นไงคะมีกี่ซี่คะมีทั้งหมด32ซี่ใช่ไหมคะค่ะถ้าเราบอกว่าฟันของฉันมี32ซี่นะคะเราก็พูดด้วยคำว่า benim 32 dişim var นะคะ benim 32 dişim var นะคะฉันมีฟัน32ซี่หรือว่าฟันของฉันมี32ซี่นะคะนั่นเองค่ะนะคะนี่เรามาดูคำศัพท์ต่อมานะคะก็คือคำว่าลิ้นนะคะลิ้นในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า dil นะคะ dil นะคะซึ่งมีความหมายแปลว่าลิ้นนะคะคำนี้นะคะจะเขียนเหมือนกันนะคะซึ่งจะ แปลความหมายนะคะแปลว่าภาษานะคะ ได้ด้วยนะคะซึ่งเขียนเหมือนกันเลยนะ dil แปลว่าลิ้นหรือแปลว่าภาษานะคะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูคำต่อมานะคะก็คือคำว่าคางนะคะคางในภาษาตุรกีเรียกว่า çene นะคะ çene นะคะซึ่งมีความหมายแปลว่าคางนั่นเองนะคะลำดับต่อมานะคะคืออะไรคะคือคอนะคะคอในภาษาตุรกีนั้นนะเรียกว่า boyun นะคะ boyun หมายถึงคอทั่วไปแต่ว่าถ้าเป็นลำคอนะคะลำคอนั้นในภาษาตุรกีเรียกว่า boğaz นะคะ boğaz แปลว่าลำคอนั่นเองนะคะค่ะซึ่งในประเทศตุรกีนั้นนะคะหรือว่าที่เมืองอิสตันบูลนั้นนะคะก็จะมีสะพานที่เชื่อมต่อนะคะระหว่างอิสตันบูลยุโรปกับอิสตันบูลทวีปเอเชียนะคะก็จะชื่อสะพานว่า Boğaz Köprüsü Boğaz Köprüsü นะคะก็หมายถึงเป็นช่วงต่อนะคะสะพานที่เชื่อมต่อนะคะระหว่างทวีปยุโรปกับเอเชียนะคะซึ่งจริงนะคำ Boğaz ก็คือแปลว่าลำคอนั่นเองนะคะแต่ตอนนี้ชื่อสะพานนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะคะชื่อ On Base Temmuz Köprüsü นะคะสำหรับสะพานนี้ ค่ะเรามาดูคำศัพท์ต่อมานะคะนั่นก็คือนะคะหัวไหล่นะคะหัวไหล่ในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า omuz นะคะ omuz นะคะต่อมาก็คือแขนนะคะแขนในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า kol นะคะ kol นะคะแขนนะคะรวมแขนทั้งหมดเลยนะคะต่อมาก็คือข้อศอกนะคะข้อศอกในภาษาตุรกีเรียกว่า dirsek นะ dirsek นะคะข้อศอกนะคะ ค่ะเรามาดูคำศัพท์ต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่ามือนะคะมือในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า el นะคะ el นะคะซึ่งมีความหมายแปลว่ามือนะคะส่วนนิ้วมือนั้นนะคะนิ้วมือในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า parmak นะ parmak นะคะเป็นไงคะนิ้วมือมีทั้งหมด10นิ้วนะคะค่ะ ต่อมาก็คือเล็บนะคะเล็บในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า tırnak tırnak นะคะซึ่งมีความหมาย แปลว่าเล็บนะคะนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูคำศัพท์ต่อมานะคะนั่นก็คือคำว่า ขานะคะขาในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า bacak นะ bacak นะคะและลำดับต่อมานะคะก็คือหัวเข่านะคะหัวเข่าในภาษาตุรกีเรียกว่า diz นะ diz นะคะเราอย่าออกเสียงสับสนกับคำว่า dish นะคะ dish มีความหมายแปลว่าฟันแต่ว่าถ้า diz นะคะมีความหมายแปลว่าหัวเข่า นะคะค่ะต่อมานะคะก็คำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่าเท้านะคะในภาษาตุรกีนั้นเรียกว่า ayak นะคะ ayak นะคะก็มีความหมายแปลว่าเท้านั่นเองค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นกลุ่มคำศัพท์นะคะทั้งหมด 25 คำนะคะค่ะเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ